ค่ะทีนี้เปลี่ยนใจอีกแล้ว ไม่อยากได้ พี่นุ่นบอกว่าสตาร์สตรอเบอรี่นี้มันมีตำหนิอ่ะ เออ มันแบบดำๆช้ำๆอย่าเอาเลย อ่ะสตาร์บอกว่าอ่ะก็ได้ก็ได้ สตาร์หยิบสตรอเบอรี่ออกไปค่ะ ลบสตรอเบอรี่ออกไปเลย
เอาลบออกไปเลย
ใช่
ลบมือ
ลบออกไปเลยสตาร์ใช้คำศัพท์ง่ายๆเลย
ลบ
delete นี่แหละ D E L นี่แหละตรงตัวเลยค่ะ
อย่างนี้ละค่ะ
D E L พอ อ่า ใช่
แล้วแล้วก็อย่างนี้ละค่ะ
ใช่ค่ะอ๋ออ่าอ่าฮะ
แล้วก็สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่หนึ่ง แล้วก็ print print ด้วย print ก่อน print ก่อนอืม print basket โอเค เรียบร้อยแล้ว เราจะสามารถนำโจทย์ข้อนี้ เกมอันนี้ไปประยุกต์ใช้ได้กับอะไรบ้างสตาร์อะไรบ้างดี
เกมเดาชื่อคน
อ๋อ เกมเดาชื่อคน เออ แต่อย่างที่บอกนะว่าเราต้องมีคำตอบไว้อยู่แล้วนะคะ ไม่งั้นเราก็เดาไปเรื่อยเปื่อยเนาะ เออ ซึ่งคนที่เขาจะมาทายเกมของเราเนี่ย เขาก็จะแบบเนี้ย เขาก็จะเดาไปเรื่อยๆ เดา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 สตาร์ก็ใบ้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 อาจจะทำท่าทำทางทำเสียงหรือทำอะไรก็ไม่รู้แหละนะคะ ใบ้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้คำตอบที่เราต้องการ ถ้าได้คำตอบที่เราต้องการแล้วเราก็ correct ออกมาแค่นั้นเอง เออ นะ อันนี้ก็เป็นการใช้งาน while loop อีก อีก อีกการใช้งานหนึ่งที่ก็เห็นภาพดี งงไหม
ไม่งงค่ะ
อ่า